นะครับก็ติดสถานการณ์กันต่อเนื่องนะครับเรื่องของวัดพระธรรมกายหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างจะหนาหูนะครับว่าตอนนี้คุณองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายไม่ได้อยู่ในวัดพระธรรมกายแล้วแล้วก็อาจจะไม่อยู่ในประเทศไทยด้วยรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของทางวัดพระธรรมกายตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรไปเกาะติดสถานการณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณประสิทธิ์จิตสว่างตอนนี้ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
คุณประสิทธิ์ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอยู่บริเวณไหนคะ
ตอนนี้ผมมาดักรอพระสุธรรมนะครับรักษาการเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะครับ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ที่จะ มาประกันตัวที่ชั้นศาลนะครับที่ศาลจังหวัดธัญบุรีครับซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มารอกันถึงขณะนี้ยังไม่พบเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่
ก็คือก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าทางรักษาการเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเนี่ยจะเข้าไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จะขอประกันตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปพบตำรวจหรือยังฮะ
เห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับแอบไปพบตำรวจที่สภ.คลองหลวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มารออยู่ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเพราะว่าถ้าหากว่าจะประกันตัวก็ต้องตำรวจนำตัวมาฝากขังแล้วก็จะขออนุญาตศาลประกันตัวแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มายังมาไม่ถึง
ใช่ครับ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่ DSI ไปหรือยังคะ
มีครับมีเจ้าที่ DSI เป็นนายพิชัยพัฒน์นะครับสว่าง
ค่ะ
วัฒนากรนะครับเดินทางมาครับ
ค่ะ คุณพิชัยพัฒน์ให้สัมภาษณ์หรือเปล่าคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะร้องขอประกันอย่างเงี้ยค่ะจะอนุญาตหรือไม่อย่างไรอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของทางศาลนะครับว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่าครับแต่ถ้าไม่ให้ประกันตัวนั้นมีทางเจ้าคณะตำบลนะครับเดินทางมาด้วยก็ต้องทำการสึกทันทีครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจ้าคณะตำบลนั้นอยู่ที่นั่นหรือยังคะ
อยู่ภายในศาลแล้วครับ
คือไปทุกคนไปครบหมดแล้วยกเว้นพระสุธรรมสุธรรมโมที่ยังเดินทางไปไม่ถึง
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
มีศิษยานุศิษย์ไปให้กำลังใจหรือไปรออยู่เยอะไหมคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ9 โมงกว่านะครับยังพอเห็นนะครับ 4-5 คนครับแต่งตัวชุดขาวครับแต่ตอนนี้ไม่พบแล้วครับ
ค่ะตอนนี้ไม่พบ
ครับ ก็ยังรอปักหลักอยู่ที่นั่นนะครับกองทัพผู้สื่อข่าวที่ไปติดตามสถานการณ์มีความเคลื่อนไหวอื่นๆเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายไหมครับโดยเฉพาะกรณีที่มีกระแสข่าวระบุว่าโฆษกศิษยานุศิษย์ไม่ได้อยู่ในวัดพระธรรมกายแล้ว
เกี่ยวกับคุณองอาจครับตอนนี้ทางวัดไม่มีใครกล้าให้สัมภาษณ์เลยครับว่าคุณองอาจอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติวันนี้พระสุธรรมไม่เดินทางไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนั้นเจ้าหน้าที่จะทำยังไงต่อคะ
อันนี้ต้องดูทางพนักงานสอบสวนของโรงพักคลองหลวงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการไป พบตัวเจ้าพนักงานแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นความผิดของเจ้าพนักงานหรือไม่ในการที่ผู้ต้องหาเนี่ยหนีไปครับ
ถ้าสมมติหนีไปนี่จะต้องออกหมายจับไหมคะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นมีความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่า DSI อื่นๆไหมครับเกี่ยวกับการที่จะเข้าไปตรวจค้นหรือว่าดำเนินการใดๆกับทางวัดพระธรรมกาย
โดยวัดธรรมกายนะครับตอนนี้พื้นที่โดยรอบทั่วไปเนี่ยยังปกติหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ DSI มาอยู่บริเวณรอบข้างแต่อย่างใดครับมีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่คอยรักษาความสงบอยู่7จุดครับ
7 จุดด้วยกันนะคะ
ครับผม
แล้วความเคลื่อนไหวมีพวกบรรดาศิษย์นี่ไปมากกว่าปกติหรือไปเท่าเดิมหรือยังไงไหมคะ
ก็มีเข้าออกเพียงเล็กน้อยครับน้อยกว่าช่วงที่หมายค้นยังไม่หมดอายุครับ
ค่ะค่ะไม่มีใครพูดถึงเรื่องคุณองค์อาจเลยนะคะ
ไม่มีเลยครับ
แล้วเจ้าหน้าที่พูดถึงคุณองค์อาจเรื่องคุณองค์อาจเรื่องคดีคุณองค์อาจยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีใครพูดอะไรเลยครับ
คล้ายๆกับกรณีพระธรรมชโยก่อนหน้านี้นะ <laughs> ไม่มีใครออกมายืนยันเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวติดต่อไปใหม่นะคะคุณประสิทธิ์
ละครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณประสิทธิ์จิตสว่างผู้สื่อข่าวของ นิวทีวี ที่เกาะติดตอนนี้ไปอยู่ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับหลังจากที่มีกระแสระบุว่าทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพระสุธรรมสุธรรมโม
ค่ะ
ที่แอบย่องไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะนำตัวมาขออนุญาตศาลฝากขังแล้วก็จะมาทางรักษาการเจ้าอาวาสก็จะขอยื่นถอนยื่นประกันตัว
ประกันตัวใช่ค่ะ
นะฮะ
แต่ทั้งหมดก็เป็นดุลพินิจของศาลนะคะแต่ว่าคุณรัฐวุฒิดูเอาก็แล้วกันทั้ง DSI เอ่ยเจ้าคณะไปแล้วอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าศาลไม่ให้ประกันตัวนี่คือศึกสถานเดียว
ใช่ครับ
วัดใจเหมือนกันนะคะวัดใจเหมือนกันว่าจะไปหรือเปล่านะคะบอกแล้วเหมือนที่ผบ.ตร.เคยพูดว่าถ้าคนเดียวออกมามอบตัวทุกอย่างก็จบแต่พอไม่จบปุ๊บคดีความมันก็มาแบบนี้แหละนะคะ
ครับก็ใช้มาตรการต่างๆที่ทางการก็ใช้ในการกดดันต้องบอกว่ากดดันไปที่ตัวของพระธรรมชโยให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ใช่ เขาเรียกว่าตีล้อมข้างไหมคุณตีรอบข้างทั้งหมดไหม
บุคคลรอบข้างที่คอยให้ความช่วยเหลือที่ออกมาปกป้องต่างๆที่มีคดีความที่ทำผิดกฎหมายต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ช่วยเหลือ ค่ะใช่ใช่อ่าฮะ
ก็จะมีการดำเนินการกันต่อไป
ค่ะ